ชาว่าแบบการทำการบ้านของชามันแบบ มันอาจจะเป็นเรื่องที่เราเข้าถึงได้ยากเพราะว่าด้วยตัวที่เป็น พีเรียดด้วยแล้วก็เป็นอ่าเป็นสิ่งที่เราไม่ได้เจอในชีวิตประจำวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้มีการพูดคุยชาได้คุยกับพี่ป้อนแล้วก็แบบได้คุยกับคนเขียนบทได้เห็นถึงไอเดียและรูปแบบการทำงานของเขาแล้วเราก็ค่อยๆขยับไอเดียกันไปเรื่อยๆจนถึงจนถึง process ที่เราเริ่มถ่ายทำช่วงแรกๆมันก็มีขลุกขระบ้างว่าแบบอะไรคือเกินไปอ่ะอันนี้น้อยไปหรือเปล่าหรือว่าแบบ ปริมาณมันต้องเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะจนเริ่มเห็นสิ่งแวดล้อมเห็นเซตเห็นฉากเห็นองค์รวมของซีรีส์ก็เริ่มทำได้ดีขึ้นค่ะพยายามพัฒนาให้ดีขึ้นคือส่วนตัวชาชาจะดูที่อิงเป็นบทอิงบทเป็นหลักค่ะเพราะว่าแบบด้วยความที่ โสเภณีในสมัยนั้นและสมัยนี้ก็ไม่เหมือนกันก็เลยแบบเออฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าฉันต้องเริ่มจากตรงไหนฉันเริ่มจากคนที่คิดคือคนเขียนบทก่อนเลยดีกว่าก็ได้มีโอกาสอ่านบทได้เห็นได้เห็นรูปแบบของบทอย่างที่บอกเลยค่ะมันทำให้เราชัดได้เห็นองค์รวมที่ชัดเจนและแจ่มแจ้งมากขึ้นเพราะมันคือมันคือคอนมันมันคือมันคือหนึ่งเดียวที่เราจะต้องเอามาทำเป็นซีรีส์ใช่คืออาจจะเป็นติดขัดตรงที่ว่า อย่างที่ชาบอกเลยค่ะชาไม่รู้ปริมาณว่าจะต้องไปถึงแค่ไหนด้วยความที่เราไม่เคยมีโอกาสได้ลองแล้วพอบางซีนที่เรามันโหดมากๆขนาดนั้นแล้วแบบบางครั้งพลังเราหมดแล้วอะค่ะแต่ด้วยความที่ตัวซีรีส์เวลาเราถ่ายเราถ่ายกล้องเดียวแล้วกล้องเป็น handheld อย่างเงี้ยค่ะเราต้อง keep อารมณ์อยู่ตลอดเวลาแล้วแต่ละซีนเราก็จะเป็นการแบบฉุดกระชากลากถูแล้วเป็นการดิ้นรนต่อสู้ในชีวิตแล้วแบบ ชาเพิ่งรู้ว่าเราสามารถมี limit ในการแสดงได้เพิ่มขึ้นได้ได้เห็นว่าเราสามารถทำอะไรได้มากขึ้นรู้ว่าตัวเองได้ทำอะไรได้มากขึ้นจากซีรีส์นี้ก็ขอบคุณที่แบบให้ชาได้รู้ตัวมากขึ้นมากฉากที่มันก็จะมีบางฉากที่ที่อาจจะสำหรับชาจะรู้สึกว่าโอ้ชาจะยังเด็กเกินไปสำหรับฉากนี้ก็มีมีมี stand-in ค่ะแล้วก็หลายๆฉากก็ใช้มุมกล้องช่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่เพราะว่าแบบ คือสำหรับตัวชาเองชาพร้อมที่จะทำงานอย่างเต็มที่อยู่แล้วแต่อาจจะด้วยวัยที่ยังชาว่าชาก็ยังเด็กอยู่แต่ว่าชาพยายามทำออกมาให้เต็มที่ในฐานะนักแสดงค่ะคือข้อจำกัดชาไม่ได้ถึงขั้นว่าแบบถ่ายไม่ได้เลยอะไรเงี้ยแต่ว่าชาสามารถทำให้ได้ใน limit ที่ชาพอซึ่งพี่สันเข้าใจเองทั้งหมดเพราะว่าการแสดงที่ดีไม่จำเป็นว่าต้องถอดหมดเนื้อออกไหมคะเราเราพยายามทำในส่วนของเราให้ดีที่สุดแล้วทุกคนองค์ประกอบสิ่งทุกอย่างจะทำให้ภาพมันออกมาดูดีเองซึ่งนั่นก็คือส่วนส่วนหลักที่มีก็คือพี่สันเองแล้วก็พี่เปียแล้วก็ทีมงานทุกๆคนที่ดูอยู่ในฉากนั้นค่ะจริงๆชาแทบไม่มีแต่ส่วนมากจะเป็นการถูกกระทำชำเรามากกว่าค่ะเนี่ยถูกบังคับถูกขืนใจอะไรเงี้ยจะอยู่ใน part ของชาซึ่งชาว่ามันได้เห็นมิติหลักของตัวละครคือ point หลักของเรื่องนี้ของชาคือแบบการดิ้นรนเอาชีวิตรอดเพื่อที่จะทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำใช่ซึ่ง
โดนถูกบังคับ
ถูกบังคับส่วนมากของชาจะเป็นเรื่องถูกบังคับอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะในเรื่องเราโดนแม่มาขาย
ถูกต้องค่ะแล้วก็ในวันที่ถ่ายทำซีนนั้นมันก็ค่อนข้าง intense สำหรับชาค่อนข้าง intense พอสมควรเพราะว่ามันมีแค่ชาแล้วก็กับผู้แสดงใช่ไหมคะแต่ว่าชาไม่รู้ว่าพูดได้หรือเปล่าแต่ว่าพอในฉากนั้นชาก็พยายามมีสมาธิแล้วก็ทำให้ให้ได้มากที่สุดค่ะเป็นเป็นอีกฉากหนึ่งที่ชาว่าสะท้อนตัวละครตัวนี้แล้วให้ทุกคนได้เห็นมิติมากขึ้นว่าแบบคนที่มันเลือกไม่ได้มันมีอยู่จริงอะส่วนตัวชาก็มีโอกาสได้เห็นหลายๆคอมเมนต์ก็ขอบคุณแล้วก็จะจะพยายามพัฒนาให้ดีขึ้นเห็นคอมเมนต์เหล่านั้นก็พอมาทำงานก็พยายามทำให้มันดีขึ้นเพราะว่าส่วนตัวจริงๆชาตั้งใจและเต็มที่มากๆแล้วแบบพอชายิ่งได้ทำงานกับนักแสดงแล้วก็ทีมงานทุกๆฝ่ายที่เต็มที่อะค่ะชา ชาก็อยากจะทำมันออกมาให้ดีไม่อยากเป็นตัวถ่วงของใครอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอได้เห็นผลตอบรับที่ขนาดทุกคนยังไม่ได้ดูอย่างเงี้ยค่ะก็ชื่นใจแล้วก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบในความตั้งใจของทุกคน อ่ะก็เซ็กซี่หน่อยๆด้วยค่ะก็อาจจะเป็น part ที่ไม่เคยแต่ก็เป็นอะไรใหม่ๆที่เคยลองที่ได้ลองแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เปิดเปิดเปิดน้อมรับแล้วก็เปิดเปิดใจให้กับชาก็ชาพยายามชาตั้งใจทำมากๆแล้วก็แบบนั่นคือสุดสุดตัวของชาจริงๆคือมันก็มีแต่เราอาจจะเต้นคนเดียวในบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะไม่ได้เต้นต่อหน้าทุกคนแต่ว่าด้วยด้วยขอบเขตของการเต้นวันนั้นมันคุมด้วย character คุมด้วยเพลงคุมด้วยชุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะชาว่าองค์ประกอบรวมๆมันไม่ใช่แค่ชาที่ทำได้แต่องค์ประกอบรวมๆมันทำให้โชว์นั้นออกมาดีมากๆค่ะอ่ะหลายคนอาจจะยังเข้าใจผิดว่าแบบมีความเป็นเด็กมีความเป็นแบบ มีความเอ่อ ทุกคนอาจจะจำจากใส่ชุดสีแดงใช่ไหมคะเออก็หนูโตแล้วนะคะก็ฝากทุกคนเปิดใจแต่ว่าดีใจเสมอที่มีมนั้นยังคงสามารถกลับมาได้อยู่เสมอค่ะตอนนี้สิบเก้าค่ะ
อุ้ย
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่นะ
ตอนนั้นประมาณสี่ห้าขวบค่ะ อู้นานเหมือนกันนะคะก็ ก็ ยังไม่สามารถพูดได้แต่ว่าก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามชาไม่ว่าจะในผลงานใดๆก็ตามชาก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดแต่ว่าผลงานล่าสุดที่เพิ่งออกไปค่ะเป็น เอ็ม วี ของบัสค่ะ
อ๋ออ๋อใช่ใช่
แค่ไหนแค่นั้นก็ได้มีโอกาสไปร่วมเล่นด้วยก็ฝากทุกคนติดตามด้วยอันนี้เร็วที่สุดที่จะเป็นได้ส่วนในอนาคตจะเป็นยังไงก็ฝากทุกคนติดตามแล้วก็เชื่อมั่นว่าชาจะทำได้ดีค่ะ